ไปยกมือน้อยอ่ะ ไป อ๋อไปหมดเลย ไปนะ เดี๋ยวรอดูเลย ตอนสุดท้ายมาบอกเลยว่าเจ้มจน แก่ อะไรนะ วันนี้เหรอ ก็ดีขึ้นแล้วแหละ อะไรนะ ห้ามนั่งห้ามยืน กินไปไหม ไม่ได้ด้วย โอ้ใครดุ
นี่เริ่มร่วมวง
ไม่รอใกล้แบบ
ขอบคุณครับ
ลายเซ็นอ่ะ คืนนี้
ตอนไหนแล้วอะ ทำอะไรบ้าง ตอนเย็นอ่ะ
เออแก
ทำอะไรกัน
อะไรนะ ก็เดี๋ยวรอดูคืนนี้
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
ต้องรอดูนะ เธอไง เพราะเธอเพลงเดิม ใช่ป่ะรู้นะความในใจพวกเธออ่ะพวกมึงจะไม่เปลี่ยนเพลงเลยไง
หน้าเหมือนกัน
อะไรนะ ก็เดี๋ยวเขียนให้คนอื่นเขาฟังมั่ง ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวแต่ว่ามันมีเหมือนมีรวมด้วยกับคนอื่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้เขาเลือกครับว่าจะเอาเพลงไหน อะไรนะ จะจ้างกันสิ อะไรนะโอ้โหเปย์อีกพวกเธอก็เปย์อีก
ครับ อ๋อ ตอน
เอาช่วย
พี่น้อง
โอเค อะไรนะ พวกเธอคุยอะไรกันหรือเปล่า
ว่า
โอ้ยยังไม่มีเลยครับคุณพี่ อะไรนะก็ถามเขาไง
อะไรนะ น่ารัก
อะไรนะไม่มีเลยครับทำอะไรเลยช่วงนี้
ได้ครับบอกหลีกๆเลย ทุกคน แล้วนี่เดี๋ยวเราไปส่องไปที่ไหน โอเค วันนี้นะตอนแข่งเราร้อง เอาให้งง อะไรนะ ร้องใครร้องเพลง อ๋อผิดได้ไม่เป็นไรมันรวมๆกันเดี๋ยวเขาก็ ได้ อันนี้นั่งได้ไหม นั่งก็ไม่ได้ ได้ เดี๋ยวข้างหลังมองไม่เห็น
บุริน นู่นน่ะแม่มันนั่งอยู่นู่นแหละเออไปคุยกับ
เออ
นู่นน่ะที่เบลยืนอยู่น่ะ ไม่เห็น อ๋อนู่นเหรอ
ผมโดนเมาส์อะไรหรือเปล่าครับ ครับ สวยมากเลยอ๋อเสยมากเลยสวยมากเลย เมื่อวานใครไปเอ็มชอยบ้าง คนเยอะมาก น่า อะไรนะ ทำไมอ่ะยืนนานเหรอยิ่งยืนนานนะ2 ชั่วโมง แต่ว่าเพิ่งกลับไปดูกางเกงสูงไปปะวะ มันแบบโอ้โหมันโผล่สุดๆเลยอ่ะ แบบโอ้โห ไม่เตือนเลยวะ เราต้องเตือนหน่อย โอเคนะแต่เอวสูงวะ แล้ว ฉันรู้เธอก็คิดเหมือนกัน แต่อย่างน้อยก็สนับสนุนด้วยแล้วกันนะครับทุกคน โอเค เอาจริงๆเขาที่ตามแคทจริงๆมันไม่ได้เป็นท่าโพส ถ่ายรูปอยู่ ยากจัง นี่คุยเรื่องเดียวกันปะ มีหลาย topic มาก เอมาก
ครับ
โชคดีมาก อะไรอ่ะ ยังไงอ่ะ
อ๋อที่ดังเต้นใช่ไหม
เขาเต้นเหรอ
ดังดัง
อ๋อเต้นไงอ่ะ ไอ้นิดเดียวเต้นไงอ่ะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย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 
ทำได้ดี
ดีกว่าไม่ทำ ครับ ฝนตก อันนี้คือดีหรือไม่ดี ดี ก็ดี แล้วทำไมฉันต้องไปอยู่ในแบบ ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรกลุ่มเดียวฉันต้องไปอยู่กลุ่มเดียวกับบิวกิ้น กับเต โอ้โหเตอย่างนี้ โอเคอีก2 นาทีต้องไปแล้วเพราะเดี๋ยวโดนสถานที่ของเราเขาไม่โอเคแล้วเรา แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายรูปรวมก่อนดีกว่า
แต่อย่าลืมคืนนี้นะครับ เพรทินี ฝึกงานเทอมนี้รักพี่ได้ไหม
เดี๋ยวกินเป่งแล้วมึง ไม่มีมาให้อยู่แล้วทุกคน โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวเราถ่ายรูปเดี๋ยวรับของแล้วก็ ขอหวยหู03ไปเลยน้อง รวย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  เออ ช่วย ช่วย หล่อมากช่วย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 
งั้นเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกัน
ช่วย
จะยังไงดี
ไอ้แม่หล่อมากแปลว่า หล่อมาก
คอนเสิร์ตข้างในตรงนั้น
แล้วก็
สอง
หมดแล้วเหรอ
แ
ตรงกลางตรงกลาง กลางตรงกลางหน่อย
ม่จับไปดีแล้วแม่กินไปยัง ดีเดี๋ยวไปยืนตรงของเท้าเดี๋ยวไปยืนตรงหน้าเดี๋ยวไปยืน
นี่เหรอ นี่เหรอ
ถ้าทุกคน
ปากดีเช็ดปากดี
ถ่าย story หน่อยนะ
ครับ
เออ
ลงมา
แล้วโทรศัพท์เราไปไหน
One ทำไมจะไม่เห็น กูลงแล้วไปดูเอาเองนะ นะครับ เติมฟิลเตอร์ให้ทุกคนแล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับหน้าสวยหน้าใสทุกคนนะครับ
เขาห้ามปีน
ไอ้สารแกส่งรูปแล้วเหรอ แกรีบเหรอ
เจ็บเท้าอ่ะแบบไม่อยาก ลุกมานิดนึง ไว้สวยๆเลยค่ะ พัดลมเหรอ ค่ะสายชาร์จด้วย อันนี้คือที่สุด อะไรนะคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ โอ้ยร่วงหมดเลยลูกแก้วลงแก้วน้ำเอาก่อนโอเค ได้ได้ ตอนเย็นนะครับ